ครับ วันนี้เราจะมาส่องจี้กุ่งกันนะครับ ที่วีรวัฒน์ฟาร์มนะครับ
สองอันครับพอ
นี่ครับก่อนที่เราจะส่องจี้กุ่งนะครับ ไหว้เจ้าตี้เจ้าแดนก่อน นะ เดี๋ยวมันต้องส่องตางให้หน่อยครับ ด้วยเดือนเก้าครับ ใกล้จะมืดแล้วครับ เสียงจิ้งหรีดร้องสนั่นแล้วนะครับ เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เดี๋ยว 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 จุ๊บ โห ได้แล้วครับ ตามมาครับ ตามมาครับ โอ้โห ตัวเมียครับ นี่ ตัวเมียมันอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ ได้ฟรีๆ เลยครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ จุ๊บ นี่ เจอแล้วครับทุกคน นี่เห็นไหมครับ เอาโห จัดไปครับ จุ๊บ ทันไหมเอ่ย หัวขาดแล้วมั้งครับ ตัวนี้อาจหัวขาดนะครับ โอ้โห เกือบขาดครับ นี่ จัดไปครับ เอาละครับทุกคน จัดไปครับ นี่ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห จัดไปครับอีกหนึ่งตัว เจอแล้วครับ จัดไป นี่ทุกคน เห็นไหมครับ ต้องใช้ความรวดเร็วนะครับ จุ๊บ นี่ทุกคน ได้อีกแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จุ๊บ นี่ เอาแล้วครับ นี่ ได้แล้วครับ ไปต่อครับ เจอแล้วครับ จุ๊บ จุ๊บ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่ ต้องใช้ความรวดเร็วนิดนึงนะครับ นี่ ได้แล้วครับ อีกหนึ่งตัว จัดไป
สรุปผลงานวันนี้นะครับ ได้ประมาณ น่าจะประมาณ 130 หรือ 140 ตัวโดยประมาณนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สุดยอดครับ ผลงานวันนี้ครับ จัดไปครับ